ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่ว่าฉันก็ยังเหงาใจ ดนตรีก็ยังเล่นไปแต่ว่าฉันก็ยังคงเหงาใจเหมือนฉันไม่มีใคร เหมือนใช้ชีวิตลำพังบนโลกใบนี้ ไม่ทุกข์และก็ไม่สุขแต่ละวันก็แค่
เฮ้ยไปพัด
เฮ้ยอย่าทำผมครับอย่าทำผมครับ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
อุ้ยใบพัดลูกพวกเธอทำอะไรเขา
โอเคผมครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรนะใบพัดลุกขึ้น เข้าห้องใบพัดหนูเป็นอะไร
ผมรู้ครับผมรู้ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ใบพัดใบพัดฟังครูไม่ได้ทำอะไรผิดนะลูกหนูเป็นอะไร
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
เพื่อนทำอะไรให้หนู
เขาตีผม ครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจะจัดการเรื่องนี้ให้เดี๋ยวครูจะบอกท่านผอให้ ขออนุญาตท่านผอ คือเรื่องของเด็กที่ชื่อใบพัดอะค่ะเรียนมีเรื่องจะแนะนำนิดนึง เกิดปัญหาอีกแล้วนะคะท่านผอ ก็คือมีเด็กห้องนักเรียนเขานั่นแหละค่ะในห้องก็คือแกล้งกันเรียนก็ไม่รู้ว่าทำไมพอต้องหาทางจัดการให้ได้นะคะเรื่องนี้เรียนเป็นห่วง
ครับเดี๋ยวผอจะลองพิจารณาก่อนครับ
อ่ะเข้ามาก่อนสิ ว่ายังไงล่ะรองพันนี
คืออย่างนี้นะคะครูสมศักดิ์ น้องใบพัดเด็กที่มีปัญหาเนี่ยที่ผอเขารับเข้ามาเรียนเนี่ย มีปัญหากับเพื่อนอีกแล้วโดนเพื่อนแกล้งอีกแล้วค่ะ
จริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิคะผอถามแบบ นี่ก็บอกผอแล้วผอผอเนี่ย ผอเนี่ยก็คือแบบว่า จะคิดจะแก้ปัญหาแต่ไม่ทันสักทีเรื่องนี้ครูสมศักดิ์ต้องช่วยเรียนนะคะ
โอเคงั้นผมจะพิจารณาเดี๋ยวจะเรียกเด็กพวกนั้นมาคุยเองครับ มีเรื่องอีกแล้ว
ให้เร็วเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ เข้ามาก่อนเด็กพวกนี้ นั่งนั่งนั่ง แต่งกายกันก็มีกฎระเบียบแล้วมันจะทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาอีกหรืออย่างนี้ต้องให้เรียกผู้ปกครองหรือไง
อย่าอย่าอย่าเลยครับ
งั้นครูจะให้พวกเธอไปกวาดโรงเรียนทั้งโรงเรียนเข้าใจไหม
ครับ
ไปออกไป
อ้าวครูพันรองพันนีครูสมศักดิ์ได้ทำโทษ นักเรียนห้องหนึ่งกันหรือยัง
ทำแล้วครับก็ให้ไปกวาด ให้ไปกวาดหน้าโรงเรียนแล้วก็ให้ไปขัดห้องน้ำแล้วครับท่านผอ
แต่เรื่องนี้เรียนเห็นว่าเราต้องปรับทัศนคติเด็กพวกนี้ใหม่นะคะท่านผอเราจะมาทำโทษแค่นี้ไม่ได้นะคะ เรียนไม่เห็นด้วย
นั่นสิเด็กพวกนี้พวกเธอสำนึกผิดกันหรือยัง
สำนึกอย่างนั้นแล้วครับ
แต่หน้าตาของเธอมันไม่ได้บ่งบอกอย่างนั้นเลยนะ
อ้าวขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
ดีๆสิ
โอ้ ขอโทษครับ
อ่ะจับมือกันแบบลูกผู้ชาย
ดี
อ่ะถือว่าเป็นการให้อภัยกันแล้วนะ
ๆพอเห็นชอบก็ยังไงคะ
ดีแล้วครับ เลิกประชุม
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีอาเฟิร์นเฟิร์นนั่งเรียนนะนั่งเรียน ว่ายังไงเอ้าคุยกันก่อนค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีสอบชิงมงฟิสิกส์นะสนใจไหมคะ บี หนึ่ง
สนใจค่ะ
อ่ะ เนี่ยนะเตรียมตัวสมัครเดี๋ยวไปเอาไปสมัครกับครูได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ไปลูกไปไปเตรียมตัวเข้าเรียนค่ะ อ่านักเรียนเริ่มเรียนค่ะ
เฮ้ยเธอเธอว่าเธอจะได้คะแนนสอบเท่าไหร่อ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าฉันว่าฉันจะทำให้ได้ เพราะว่าฉันจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่
ขออนุญาตค่
ขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะว่ายังไง
ะ
บี หนึ่ง เนี่ย มาเอาใบสมัครใช่ไหม
มาเอาไปสมัครค่ะ
เดี๋ยวนะครูหาก่อนนะ อ่ะ นี่นะก็ขอตามนี้เลยนะคะบอกเลย อย่างนี้หนูจะสอบด้วยไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เริ่ม
อ่ะตั้งใจนะลูกไปไปเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าลูก บี หนึ่งช่วงนี้ก็แปลกๆนะเดี๋ยวเย็นจะต้องไปปรึกษาผอบ้างซะแล้ว
แม่ค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ค่ะนี่ค่ะ ใบที่หนูจะลงสมัครมงกุฎฟิสิกส์
เก่งมากเลยลูก
ทำให้ได้นะ หนูเป็นความหวังเดียวของแม่เลยนะลูก สู้ๆนะ ต้องไปอาบน้ำกินข้าวไป ค่ะ
ขอโทษที่ทำให้เสียใจ ขอโทษที่ไม่ได้เป็นคนอย่างที่เธอหวัง ขอโทษที่ฉันไม่เอาไหน
โอ๊ย ทำไมพวกเธอเสียงดังกันแบบนี้
ไม่เคยทำอะไรให้เธอภูมิใจเลยสักครั้ง แต่เธอปิดประตูไม่ยอมรับรู้ในปัญหาที่ฉันเจอ ต้องทนแค่ไหน ต้องปวดแค่ไหนเธอจะเห็น มี
ปีหนึ่งปีหนึ่งทำเป็นอะไรปีหนึ่งครูคะ
ลูกเป็นอะไรมากไหมพักผ่อนเยอะๆนะคะ ค่ะพักผ่อนค่ะลูกพักผ่อนค่ะ
แกคิดยังไงกับไอ้บีหนึ่งที่สอบไม่ผ่าน ก็มันน่าจะเครียดเลยก็อาการบ้านมันกำเริบอะแกมันสอบไม่ผ่านก็ช่างของมันเถอะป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 ะ
เพื่อนคิดกับเราแบบนี้เหรอเนี่ย
ในวันที่มืดมน และมองไม่เห็นทาง เพียงไฟแค่ลางลางดวงเดียวก็มีความหมาย ในวันที่สับสนเหมือนว่าไม่เหลือใคร คนเดียวที่เข้าใจแค่นั้นก็มากพอ ในวันที่ฉันล้ม ไม่มีแรงเคลื่อนไหว วันที่ฉันแพ้ หมดแรงยืนขึ้นได้
ที่บีเป็นแบบนี้เพราะว่าบีได้รับการ
แค่มีมือหนึ่ง
นี่เธอว่าฉันเป็นตัวปัญหาทำเรื่องแบบนี้เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะใจเย็นๆแล้วเราค่อยมาคุยกันนะคะ
โอ๊ยไปดีกว่าเอาข้าวให้ลูกแบบครูพูดนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
แค่รู้
หนูลูก
ไม่ได้อยู่คนเดียว
แม่ขอโทษนะที่หนูเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่
ไม่เลยค่ะ ไม่ใช่ความผิดของแม่
ต่อไปนี้ชีวิตนี้เป็นของหนูหนูใช้มันให้เต็มที่นะลูก แม่จะคอย support หนูอยู่ห่างๆเป็นกำลังใจให้หนูนะ แม่สัญญาว่าหลังจากนี้แม่จะไม่ให้หนูกลับเข้าอยู่ที่นี่อีก แม่รักหนูนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
แค่รู้ว่ามีเธอ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ อะไรที่ต้องเจอ ได้เดินข้างๆเธอก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ในวันที่ฉันล้ม ไม่มีแรงเคลื่อนไหว วันที่ฉันแพ้ หมดแรงยืนขึ้นได้ไหม แค่มีมือหนึ่ง ของคนคนหนึ่ง